วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจ ออกตามล่ามงกุฎ TEAMER EP 2 มีน้องๆหลายคนขอกันเข้ามาว่าอยากให้พี่ทำ EP 2 ต่อ พี่ก็จัดให้เลยทันที เอาล่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ 100%มาครับผมเราก็หาคนที่มีมงกุฎบนหัวนะ เจอแล้วมา นี่เหรอมงกุฎบนหัวมานี่ใส่ มาพี่ขย้ำหน่อยดิ เอ้าหลุดเฉย เฮ้ย นั่นเอาแล้ว กินไม่ดีแล้ว กินไม่ดีแล้ว นี่ไง มันมีลูกสมุน กูว่าแล้วไง โอ้ย ตบ โดนครับผมอย่างนี้ไม่โดนนะสมหน้า มาเด้ เอ้า เมื่อกี้นี่มันกด ulti หรือเปล่าวะ ฮะ ไอตัวมงกุฎมันกด ulti หรือเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห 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 ยำใหญ่ ยำใหญ่ไก่ตอน ใจเย็น โอ้โห แม่งประกบหน้าประกบหลังเลย เฮ้ย กูบล็อกหน้า กูโดนหลังเดียวอย่างเงี้ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว ลากมันมา ลากมันมา ให้มันอยู่ใกล้ๆคนหน่อย เอามาทีละตัวไม่โดนหรอกเว้ย เฮ้ย เอาเหยียบไม่ทัน นาน โอ้โห มันเข้าหน้าเข้าหลังไปไอ้พวกนี้ โอ้โห มันสมานฉันท์กันเกิน โอ้ย ใครอีกเลยเนี่ย เอ้ยใจเย็นน้องใจเย็น เอ้ยเอ้ย โอ้โหอ้อแตก <laughs> มาถึงก็ใส่เลยบ่หือนี่ เหยียบ งัดขึ้นมา จับหนึ่ง เอาไง มึงเอายังไงฮะ เหยียบกระหม่อมไม่โดนป่ะ เอาบนแดนอ้อมหลัง ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย อย่ามาเซียน อย่ามาทำซ้ำทำเซียนแถวนี้ โอ้ ไม่โดนอีก สวยแล้ว สวยแล้ว มีแหลกดอเว้ย มาเด้กูบล็อก จับหนึ่ง จับหนึ่งแล้ว จับหนึ่งแล้ว เอียวโอยัดหน้าไปเลยครับผมยังวันนี้ แตกไหมอุ้ยไม่โดน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาเคาน์เตอร์ก็ไม่เอาอีก สวยละ เอาไหม เอาโดนเหยียบสาม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เอาบล็อกได้ครับน้อง ว้ากูหลอกเคาน์เตอร์ สมหน้า แตก เป็นแค่ลูกกระจอกเนอะเป็นแค่ลูกกระจอกมึงมิอาจบังอาจมาสู้กับพี่ เอาอีกเหรอ เจ้าอีกเหรอฮะเอาอีกพี่ก็จัดให้นะครับ โดนตีมาอย่างนี้ก็โดนนี่น้องฮะ มา จะเอาใช่ไหม บล็อกเว้ย เอาเคาน์เตอร์เฉย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย งงไปหมดแล้ว เอาโอ้โดนสวน โดนสวน โอ้ย ต่อยช้าไปหน่อย ใจเย็น แหลกดอเว้ย แหลกดอแล้วไง จับหนึ่ง จับหนึ่งก็มึงเกี่ยวโตคอมโบ ยำกระหม่อมอีกทีนึง เป็นยังไง แต่ อย่ามาเก่งกับพี่ไอ้น้อง อย่ามาตึงไม่ใช่หนังยางเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอฮะไม่เขียนไม่หลักโอ้ยโอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อกใจเย็นใจเย็นเฮ้ย โอ้โหไอ้หนุ่มนี่ฮะไอ้หนุ่มนี่มึงจะเอาอีกใช่ไหม มาดิพี่จะจัดให้ครับน้อง กูไม่สนมันแล้วว่ะกูไปตีไอ้มงกุฎดีกว่าเดี๋ยวมีคนล้านมงกุฎพี่ ใจเย็นมานี่พี่มาแล้วน้อง มาโอ้ยไอ้นี่มันตามไม่เลิกว่ะ มันตามไม่เลิกเลยว่ะน้อง ใจเย็นเฮ้ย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 โอ้โหเพื่อนรักเหรอมึงเพื่อนรักกันเหรอมึงเพื่อนรักกันเหรอมานี่โอ้โหโอ้โหมันตามมาสวยละสวยละ อย่าเพิ่งใจเย็นโอ้โหตายเลยว่ะ มาเอาใหม่ดิ เฮ้ยมันบอกเพื่อนหนีไป รันโบรันโบแล้วมึงโดน เกียวโตไม่โดนอีกเหยียบสามไม่โดน อ้าวโอ้โห เนี่ยอยู่กลางดงตีนเลยว่ะอยู่กลางดงตีเนี่ย เคาน์เตอร์ไปก่อนครับผมจังหวะนี้ ดีดทิ้งไปตามมานี่ ไปไหนอุ้ยโดนต่อยเฉย โอ้โหรู้สึกว่ามันเยอะจังวะ ฮะ เยอะจังอ่ะเยอะไม่เป็นไรเยอะแล้วโอ้ยโดนบล็อกเฉยอุ้ยมันมาไวจังวะเฮ้ย โอ้ยนี่มันขัดหูขัดตาพี่เหลือเกินวะเฮ้ยน้องอุ้ยโอ้โหกูโดนจับแตกอีกแล้ว มึงเดี๋ยว มึงโดนอีกเดี๋ยวมึงโดนอีกเอามาอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเหรอพนมฮะฮะไปไหนจะไปไหนโอ้วิ่งนะวิ่งไปหาเพื่อนวิ่งไปหาเพื่อนแล้วเหรอฮะฮะอะไรอะไรโอ้โหนี่มัน เล่นน่ารำคาญจังวะฮะโอ้โหมันวิ่งไปหาเพื่อนมันดิ มึงไม่ยอมเสียมงกุฎเหรอฮะมึงไม่ยอมเสียมงกุฎใช่ไหมโอ้โหเคาน์เตอร์ครับผมดีดออกไป มันเล่นเซมาโอ้โหเกือบ บล็อกก่อนมึงมานี่ดิจับ เอ้ามาจากไหนอีกเนี่ยตอมิก
Hello, motherfucker.
กด ulti เลยครับผมจังหวะนี้ จะไปไหน มึงจะไปไหนมานี่ดิฮะ เก่งเหรอเมื่อกี้มันเก่งเหรอเปิด ulti กูก็เก่งเหมือนกันเหรอวะมาดิฮะออร่าทมินมาแล้ว ออร่าทมินมาแล้ววู้ฮู้ไปไหน โอ้โหอะไรวะ มา มันกด ulti นานี้เหรอนานี้เหรอ กด ulti เหรอนี่โดน Final Hunt เต็มเต็มเรียบร้อยผม <laughs> แตกสมแน่มึง นี่เอ้าลูกน้องมึงก็เปิด ulti ว่ะ ฮะ น้องก็เปิด ulti อ่ะโอ้โหโอ้โหโดนแล้ว <laughs> มันบอก no เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บใจเย็น เอ้ยโอ้โหแตกแน่แตกแน่จังวะเนี่ยโอ้อะไรวะ เดี๋ยวมึงก็โดนเดี๋ยวมึงก็โดน ปล่อยก่อนปล่อยไปอย่าโด easy เหี้ยมันพีซีด้วยวะไม่อย่างชอบเลยไอเด็กเหี้ยเนี่ยเอ้ากูโดนเคาน์เตอร์ มาดิ ฮะโอ้แหลกดอเว้ย รวบโอ้ยมันแหลกดอ เอ้าปาดโชว์หนึ่งที พี่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโซนิกนะครับน้องๆเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะลุมเยอะเกินไปว่ะ กูแตกอีกแล้วอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนคุยกันดีๆไม่ได้เหรอฮะคนไทยด้วยกัน นะ มันคนไทยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ปาดก่อนยังไงเนี่ยปาดเอาใจ ยังไงรวบ สามเอาแล้วโดนใครวะเนี่ยมึงใครเนี่ยน้องมึงใครเนี่ย เกี่ยวเหรอมึงเกี่ยวเขาด้วยเหรออุ้ยกูโดนจับแล้ว แตกโอ้โหไอ้นี่ เอากำลังนัวฮะกำลังนัวเลยใส่ส้มตำหรือเปล่าฮะโดน โอ้มาดิมาดิ อันตีมาแล้วอ่ะ อันตีกูมาแล้วอ่ะยังไงฮะเข้ามาดิฮะเอาเบ้าเอาเบ้าเฮ้ยไม่โดน เอาไม่โดนเดียวสวยแล้วสวยแล้ว กูก็โดนจับ เฮ้ยมีแหลกดอแหลกดอแล้วก็ปาด <laughs> เสียบไม้ครับจังหวะนี้ ยังไงมาดิ เอาโดนจับได้ไงวะ โอ้โดนจับได้ไงเมื่อกี้ โอ้พี่กดวาร์ปนะเมื่อกี้โอ้อะไรวะ โดนได้ไงครับ โดนไหมไม่โดนอีกโอ้ยอ้าวหลบมาได้วะปาดโชว์หนึ่งทีเอ้าไม่โดน ไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โหแม่งสามตัวว่ะสามตัวเลยเหรอ ซึบเขาให้ เรียบร้อย เรียบร้อยไปเนาะ โน <laughs> โนเหรอ เห็นเพื่อนตายไม่ได้เหรอเห็นเพื่อนตายไม่ได้เหรอ เศร้าใจเหรอเศร้าใจหรือเปล่า มานี่ อุ้ยอุ้ยใจเย็นอ้าวแตกแล้วโอ้โหมันเยอะเกินว่ะมานี่ดิ1-1อ่ะ1-1เอากับกูไหม เก่งแต่ลุ่มอ่ะฮะเก่งแต่ลุ่มอ่ะน้องมานี่ มานี่ดิเอาดิเอาดิเอ้านี่จีนอสมาจากไหนอีกจีนอสมาจากไหน ปักคอหัวไป มา อย่ามาหยองอย่ามาหยองไม่ใช่หมู รวบสามรวบสามแล้วฟันหนึ่งฟันสองแล้วก็ปาดโชว์ไปหนึ่งทีก็ตอกส้นเอาไม่โดน เอาโอ้มันสวนมันสวน ใจเย็นเฮ้ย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  ปาดอีกทีนึง ปาดดาวใจดักหน้าแตกไหมยังไม่แตกว่ะ มาดิ มาดิ เอาเคาน์เตอร์เอาเคาน์เตอร์ตอนหน้าราชาเกเอาเฮ้ยมันสวนพี่ได้เฉยอะไรวะเอาแหลกดอฟันสามแตก เป็นยังไงมึงไม่เก่งหรอกถ้ามึงไม่รุมอ่ะปาดดาวกระจายใส่มันแล้วก็ไปตีอีกตัวหนึ่ง <laughs> ยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไมมานี่ดิเฮ้ยรวบสามรวบมันออกไป อะไรอะไรมึงจะไปนอนเหรอมึงจะไปนอนหรือเปล่าเดี๋ยวมึงได้นอนจริงมานี่ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกำลังมันเลย ลุมแล้วจะหนีเหรอฮะ ลุมแล้วจะหนีเหรอมานี่ดิจับถังขยะปาไปหนึ่งทีอ้าวเฮียมันเคาน์เตอร์กลับ <laughs> ฟันแหลกดอฟันตอกส้นเขาให้เป็นยังไง เอาโดนไหมโอ้โดนเหมือนกันวะโดนเหยียบโดนย่ำใจเย็นปาดโชว์ไปหนึ่งที ดาวกระจายปักหน้าไป จะไปไหนจะไปไหนไม่ให้ไปไม่ให้ไป เรียบร้อยเอ้า อะไรวะเมื่อกี้ โอ้มันออกไปแล้วอ่ะโอ้โหอะไรวะแม่งออกไป3ตัวเลยว่ะ มันออกไป3ตัวเลยอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรครับผมอันนี้พี่แถมแล้วกันนะมา ตัวหนึ่ง รวบ3รวบ3ได้ยังไง ปาดโชว์ไปหนึ่งทีอันติมาแล้วนะอันติมาแล้วนะเอาเคาน์เตอร์เฉยเฮ้ยอะไรวะ อะไรกันครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว เฮ้ยใจเย็นเนี่ย ขอพี่โชว์หน่อยมานี่โอ้โหขอมาโชว์แหลกรอมา เหยียบ2โอ้โดนต่อยเฉย เฮ้ยต่อยประทันยังไงวะต่อยทันยังไงน้องรวบ รวบ รวบแล้วก็ปาดเอ้าปาดไม่ทันเนี่ยโดนต่อยก่อน มาเก่งเหรอเมื่อกี้ เก่งใช่ไหม เก่งใช่ไหมขาใหญ่เหรอมึงเจอขาตีนหน่อยเป็นไงเอ้าหยอกหยอกไม่ใช่ นี่ดาวใจปักหน้าปาดโชว์ไปหนึ่งทีเอ้าโดนเคาน์เตอร์เฉย เอ้ยอะไรกันครับนี้มันลุกขึ้นมาทันได้ไงวะ เอาโดนต่อยหน้าอีกเอาบล็อกทันฟัน1ฟัน2รวบ3เรียบร้อยครับผม ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะสำหรับ EP ล่าค่าหัวมงกุฎนะครับผม ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลท์ด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า